สวัสดีครับ <coughs> พบพ้อกันกับเพจสำราญ ช่องสำราญบ้านนา เช่นเคย วันนี้มีเมนูกับข้าวแซ่บๆ ตามภาษาผู้บ่าวยาม รายการแรก รายการแรกก็จะเป็นแจ่วปลาร้า แซ่บๆ 10 บาท เมนูที่สองก็จะเป็นข้าวไข่เจียว โอ้โห ไข่สองใบ ทำเองกินเองนักเลงพอครับ เป็นไง เมนูที่สามก็จะเป็นกับข้าวโรงงาน ผัดปลาดุก ปลาดุกมะเขือบ่ แซ่บๆ แซ่บอยู่เด้ล่ะ 20 บาท ภาพรวมๆ วันนี้ลงทุนไป 50 บาท กินได้สองมื้อ มื้อตอนเที่ยงก็ยังกินได้อีก ส่ำนี้ก็อิ่มแล้วล่ะครับ กินเพื่ออยู่เขาบอก เดี๋ยวจะซูมให้ดูใกล้ๆ มันก็อร่อยดีนะ แซ่บอยู่ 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 โอเคครับ หากใครชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ ฝากกดติดตามสำราญบ้านนาหน่อยเด้อครับ เพิ่งหัดทำ ลองดู ลองดู <laughs> ขอบคุณครับ